สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องรากธรรมในคลิปนี้พวกเราจะมาฟังธรรมิกถาด้วยกันนะครับโดยจะเสนอรธรรมิกถาเรื่องหนีบาปหนีนรกศีลห้ากรรมบท10สิบสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ส3ในรายการหนีบาปขอย้ำกับไปในพุทธบริษัท้วยก่อนเราก็จะจบมันนานนะัก การนี้บาปจริงๆให้ยึดสัยโย์สามรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการทำลายสัญญา์ข้อที่หนึ่งได้จะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพุทมีพระพ่าเจ้าที่ทรงแนะนำกับคณะองเปสการี ว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทใจชีวิตคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนําให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้ปไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อหนีหนีนรกกัน ละข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาดสดาทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมคำส,สอนของพระองค์และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้ทุกคนทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอนตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกของ,องค์สมเด็จพระจินวรในเรื่องทั้งอานิสงส์ทั้งการรักษาสิงข้อที่หนึ่งตามที่พระจนบอกว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาบดังสมาธิยามิ แปลว่าเขาไปเจ้าขอสมาทานคืองดเว้นจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตวชีวิตขอยแถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วยและไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่าเมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องเขาสินห้าข้อที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันจบ ก็หมดเวลาซสีก่อนตอนนี้ก็ขอต่อกับบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาสินห้าในชาติปัจจุบันแล้วก็ทราบแล้วว่าคนที่มีสินห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง,ส,งสินข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าเว้นเดารฆ่าสัตว์้วทอมันสัตว์ทำร้ายด้างการสัตว์ สิลนทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอถ้าสิลนข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกันธรรมะที่แทรกอยู่ในสิลนข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่งก็ได้แก่เมตตาความรักกุณาความสงสารโทษโกสินห้าว่ามาแล้วทีนี้ว่ามาถึงคนคนที่บุคคลรักษาสิ้นข้อที่หนึ่งได้ ในชาติปัจจุบันมีผลไปนยังไงเป็นอย่างไงพูดมาแล้วในในตอนที่สิบสองตอนที่สิบสามนี้ขอพูดถึงคนนี้พึงได้หรือผลนี้พึงได้ในชาติต่อไปถ้าขณะใดจิตขมันดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็นได้แก่เมตตาความรักกุณากรุณาความสงสาร แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์จิตใจเขาบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมากเ็นว่าคนมีเค,ความเมตตาความรักก็ดีมีกรุณาความสงสารก็ดีท่านหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเห็นหน้าใครก็มีแต่การยิ้ม การยิ้มนี่บอกว่าเป็นคนใจดีและคนเราทุกคนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาก็พูดไปว่าทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้สำหรับอาตมาเองเห็นใครเขายิ้มเรกาก็ชื่นใจ <c oughs> บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ มีวาสนาบารมีสูงพอเราจะพึ่งพาอาศัยได้หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามควรที่จะรักได้แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็นพวกเราก็ต้องเดินหลีกท่านทั้งหลายจะหลีกก็ไม่หลีกอาตมาไม่ทราบแต่อาตมานี่หลีกแน่คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่คบแน่ พอถือขึงค,คบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ่มไปด้วยเห็นหน้าเธอทีไรหน้าเธอก็คล้ายๆกับหน้าเสือในครัวบ้างหน้าวัตถุตักแกงบ้างหน้าเหมือนหน้าเหมือนก็ผภาชนะตักข้าวบ้างอย่างนี้ดูไม่ไหวดูไม่ไหวถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นหนุ่ม ยังไม่แก่และยังไม่บทคนประเภทนี้ไม่ครบเลยแต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระถึงแม้ว่าจะมีการครบหาสมาคมบ้างก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าก็เธอไม่ทําให้เราชื่นใจตอนนี้นหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าดุต้ตาแก่กิเลสมากก็ต้องขอตอบว่ากิเลสจริงๆ เมื่อเกิดออกคลอดจากคาันมารดากิเลสเท่าหกทันหรือบางอย่างอาจจะมากกว่าหกทันก็ได้การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลสคนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิมความรู้สึกก็เหมือนความรู้สึกเดิม เห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มสนสัยทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกันอย่างพระอรหันต์ท่านก็คงจะชอบใจคนยิ้มแต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยิ้มแต่เห็นคนที่มไม่เป็นคนจะไม่เกลียดแต่น่าอาจจะสลดใจมากกว่าคนจะสงสารนุ่นโอนหนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพื่อว่าคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่คบหาสมาคมก็มีน้อยคนที่มีความจําเป็นจริง,รงๆเขาจึงจะคบเขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจึงจะเข้าหาแต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้ามายิ้มต่อไปถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อต้องต้องการความช่วยเหลือ กรรงความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุนหาคนรักยากหาคนชอบใจยากมาพูดคุณอานิสงหน้ายิ้มปัจจุบันเพราะใจดีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจําใจจึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์ คำว่าสัตว์ที่หมายถึงคนด้วยถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วขณะที่เธอจะตายหรือขณะที่ท่านจะตายถ้ากําลังใจเขาอ,อย่าสดชื่นเธอนาดเมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบานตื่นเริงหันษา ใจเปลี่ยมชุ่มชื่นไปด้วยเมตตาและกรุณาทั้งสองระการท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็น <c oughs> เอากันชาติเดียวนะ <c oughs> เอากันชาติปัจจุบันเพาตายแล้วลงนรกไม่เป็นถ้ากำลังใจเขาตั้งอย่างต่ำก็ต้องเป็นาวดาบนสวรรค์ยิ่งกามาวจรสวรรค์ถ้ากำลังใจความเมตตา ราณีของท่านเข้มคนก็ต้องไปเกิดเป็นพรหมรวมความความว่าท่านตายเมื่อไรท่านมีความสุขกว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์นี่เอาอะไรสุกกิงไม่ได้ความหิวก็เป็นความทุกข์การปวดอุจาระปัสสาวะการปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์ การกระทกกบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็ป็กกายของความทุกข์การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ปิยโตชายเตโสโก <c oughs> ปิยโตชายเตไปยังพยังความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่น ความรักมีที่ไหนอันตรายมีที่นั่นกำลังใจนำไปหาอันตรายได้ความทุกข์ไม่เกิดประโยชน์ความควาการการพัดพราใจของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ <c oughs> <c oughs> การถูกทรมานร่างกายจะโรคไขค้ไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามการเวลาถ้าถึงวาระที่จะต้องตาย การประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดแล้วก็ตายรวมความว่าก,การทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดีก็จะมีดีอย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาดไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอย,ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอธิยส์ทรงศีลให้บริสุทธิ์ อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ดัง <c oughs> นั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาปราณีท่านตายอย่างเร็วที่สุดท่านก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหมการเกิดเป็นธทวมดาก็ดีการเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคำว่าเด็กเกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันที ในร่างกายของเทวดาแระผมไม่มีการแก่เกิดวันแรกน่มสาวเท่าไรอยู่นานเท่าไรก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้นความหนาวในเทวดากัพผมก็ไม่มีความหิวกระหายก็ไม่มีความป่วยไข้ไม่สมบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากับผมก็ไม่มี รวมความว่ามีสุขจริงๆฉั้ทนที่ท่านเรียกว่าสุขติไปสู่แดงของความสุขอันนี้ก็ไปในสงฆ์จะเมตตากรุณาจงสำรดยก,การในสิ่งข้อที่หนึง่งเวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดารแอะรมในเมื่อบุรหมดบมุญบารมีลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ ก็ต้องมาชนปังอยู่ที่นมนุษย์โลกกลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่แต่ว่าการทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในาบายภูมิพอ,อมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้างสิ่งที่ตนได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกันเอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจาการรมมาาการทรมานสัตว์เว้นจากการทำกายทำร้ายร่างกายสัตว์อาการอย่างนี้ผลที่จะได้ก็คือหนึ่งคนก็เมตตาความรักท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาสูดทรสงาส,สวยมากขอทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยสูดทรงดี ดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วยท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ใช่ก่อนท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติอารมณ์คิดประทุสร้ายคนอื่นใดหายยากเจะตอบว่าอารมณ์นิคิดประทุสร้ายคนอ,อื่นไม่มีนั่นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามี ถ้าเป็นบ้านนาคามีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีกไปเป็นเทวดาแล้วผมก็ต่อไปก็นิพพานไปเลยในคนนีเมีตม่มีเมตตาควา,า,ามรักกุณา,ามีเมตตาความรักกุณาความสงสารในชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์จากความเป็นมนุษย์ชาติก่อนของท่าน ส่งผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก็สวยผิวกว็สวยคำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการบางเขตต้องการผิวขาวผิวท่านก็จะขาวบางเขตต้องการผิวเหลืองถ้าไปเกิดในแดนสีเหลืองบางเขตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีเรือเมอยรอยก็จะเกิดในแดนนั้น รวมความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยของแดนนั้นสวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสติดมาจากชาติก่อนชาติที่หลังเกิดมานี่ก็ยิ้มต่อไปแล้วก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนท,าทั้งคนทั้งสัตว์เห็นข้าวก็รักในท่าน กรใสยบุญบาร,รมีเมตตาความรักกุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมาและในการต่อไปถ้าว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแล้วมีบ้างในการตีบ้างตรมันบ้างเล็กๆน้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม่ไม,มีโรคมภัยเลยจะไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายเลยในการเกิดมา เพราะการป่วยไข้ไม่สบายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์การไม่เคารพเป็นสินข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้เกิดการป่วยไข้ไม่สบายดังนั้นบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เคยมาพบอตมาก็ขอร้องว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ไม่สบาย บางท่านไม่ใช่ขอร้องแล้วท่านนั่นหลายก็ไม่มาฟ้องท่านนั้นหลายมาซ้อมอาตมาก็ให้และขอโทษในคําว่าซ้อมเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแล้วทุบไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าว่าซ้อมไม่ใจะว่าต่อว่าก็ได้ แต่ความจริงถ้าไม่ซ้อมไม่ต่อว่าตาตมาผู้เดียวต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลยมีหลายท่านที่มีอายุมากแล้วท่านป่วยไข้ไม่สมบายอยู่มากเห็นจะเป็นนานแสนานานในที่สุดเมื่อท่านมาถึงถาาก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพอมาถึงก็ไม่รอแล้วหลวงพ่อเจ้าคะทําไมฉินป่วยมากนะัก เป็นมานานแล้วไม่รู้จักหาย <c oughs> ก็ทิ้งก็ทอดพระป่าก็ทอดสงฆทาก็ทำบาตก็ใส่สลายก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทําหมดแต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สบายเลยรอพระกขาให้ท่านจวกพระคําว่าพระคําเดียวในบรรดาท่านพุทธบริษัท พระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจ้าถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมดโดนต่อว่าโดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธเย็นนึกว่าอาตมาเป็นพรนะอรหันต์พระอนาคามีนะที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วย,ยไข้มาสบายเนี่ยย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมดา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาก,ก็เป็นคนป่วยเป็นปกติขณะาาที่พูดอยู่นี่ก็ป่วยเวลาเนี้ปีนี้ค่พอสอนี่คือ2,528ลงสราเวลาทำบุญวันพระไม่ได้ไม่ต้องเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤษภาคม2,528 เนทั้งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่สแปดธันวาคม2528ยังไม่สามารถจะลงแสดงบรมเิศนาทิศาได้เลยปีนี้มันป่วยจริงๆป่วยยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถึงสี่ครั้งมันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพระอรหันตนะ์จะผิดเรยกว่าจะผิดเป้าหมายคำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชินวันไหนไม่ป่วยไม่มีแต่งแต่อายุยี่สิบแปดเป็นต้นมาป่วยเป็นปกติจะพูดง่ายๆก็ไปอาชีพป่วยในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วย ฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจะไม่อยากไม่นึกตำหนิท่านเลยแต่ว่าสงสารท่านสงสารเพราะอะไรเพราะว่าโทษปานาติบาตในชาติก่อนท่านฆ่าสัตว์แล้วทรมานสัตว์ไม่มากที่ฆ่าคงไม่มากนักแต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายและถูกทรมานน้ำมากโทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอัตมา ที่เวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบที่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกันนั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลกเรามาโชว์ความชั่วกันอาตมานี่ใช่ายก่อนของชั่วมากในการป่วยไข้เป็นสบายทีก่กระทบกระทังมากกระรงความอาการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมากแล้วก็ป่วยนานถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นาน ที่ไนขั้นของการทรม,มานและทำร้ายนะท่าน,นียว่าการถึงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอากันตายเลยท่านบอกว่าบุคคลน,นี้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาชินกรรมที่ท่านพูดเป็นคำบังเพยตมามภาษาชาวบ้านว่าวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่ตอไปท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลย แสงพระอาทิตย์แลยแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็นหน้าบิดามัรดาของท่านท่านไม่มีโอกาสโผล่มาเห็นทั้งนี้เพราะอะไรเขาแทงในท้องเวทันเห็นเดือนเห็นตะวันท่านก็แทงแล้วตายแล้วต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่งวันดีไม่ละแต่วันพระเวน้นท่านประเพนี้เพราะคลอดจากคันมันดาก็ตาย อาจจะคลอดปุ๊บตายปับหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้คันแบบนี้จำไว้ไดีนะต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยค่าน้อยกว่านิดแต่ยังมากอยู่เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตายค่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาวน้อยกว่านั้นอีกหน่อยพราหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตาย น้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งพอไป่วัยกลางคนก็ตายน้อยกว่านั้นเหลือหน่อยหน่อยเป็นบาปไม่มากนักฆ่าไม่มากนักอายุถึงอายุขายจึงตายเรือยๆอายุขายจึงตายมีว่ากระทั่งได้ความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายมีหลายท่านมาคำนึงพึงคิดว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทำไมจึงตายมาถามกันเยอะ น่าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญยังไม่มีการทรมานมากก่อนตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปานาติบาติตตามมาโปรดทราบไปด้วยความจริงคนนิสสัต์ที่ตายไม่น่าจะร้องไห้เพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายก็มันเองในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทําไม ไม่นควรจะถือประเพณีการรอไห้คุณอะเป็นครูเอาเป็นครูสอนเราว่าถ้าเด็กกว่าเรามากเท่าไรแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขั้นานาดเด็กกว่าเราเขายัางตายแต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่กว่าทําไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นครูคือเลยนึ่ว่าถึงโทษน้่นว่าถึงคุณมื่อไหคุณของท่านที่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิต ไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอ่ะเรียกว่าเลยอายุไขเวลานี้อายุไขเจ็ดสิบห้าปีท่านหลายเหล่านี้อาจจะร้อยปีเศษอันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ท่านจะไม่มีการป่วยไข้าไมาสบายหากว่ามีการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะไม่เต็มอายุไขเป็นต้น เรื่องความมันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนเมยุยืนนานแล้วไม่มีโครคภัยไข้เจ็บหวดเบียดเปียนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทําร้ายร่างกายสัตว์ึ่งขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาว่าก็องสมเด็จพระจอมไตรท่านที่ต้องการหนีนรกการหนีนรกด้วยวิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้ รวบรัมความดีคือยอมรับนั่ถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสองฆ์อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียวชาติต่อไปถ้าเราลืมเมื่อการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทันหากว่าเรารักษาศีลได้ทรงตัวทั้งห้าข้อถ้ารักษาได้ห้าขอ้อแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้น ที่านรักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกระแพงชั้นเดียวถ้ากระแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบางเอิญป็นสุดกําแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกันนี่ขอบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงศินได้ข้อเดียวก็ทรงให้มัน่นคงทำกำลังลกํำลังใจให้ตงเครื่องขัง้นตัเข้าขั้งของฌาน <c oughs> ทำไหวชาญไปยังไงชาญนางบริการเพ่งท่านแปลแบบนี้ปแปลมตามศัพท์ไม่หนักใจท่านหนักปัญญานิดว่านั่งเพ่งก็จะไหวหรือหูตาแสบไปหมดมีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพพระพุทธรูปนั่งท่านตาไหลไปเลยตาแสบพ้่ยว่าถึงกําลังใจเมตตาคุณน,นายความรักทำนิ่งชาญไปยังไงให้จิตทรงอารมณ์ ให้เข้าใจว่าชายคืออารมณ์ชินชินกับความรักชินกับความเมตตาชินกับการให้อภัยกับคนรืสัตว์ที่มีความผิดไม่คิดอยากจะปพุทสรายไขรแต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เป็นนาคามีแต่ถึงไรก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทําร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมานจริงๆถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิง ยังไงยังไงกำแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติเอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากันกน้นกำแพงหนึงห้าชั้นนีกกันน้นกันรกทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมาไม่ถึงเมื่อในเมื่อมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเวลาเข้าไปยี่สิบเก้านาทีเศษ ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมโลคเทศที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ในงวดหน้าต่อไปฟังกันใหม่ถ้ายังมีความประสงค์ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุนผลแล้จงไปด้วยจาตุรยพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนสุขภาพระละ,ละปฏิพานหากทุกขันเพืประสงค์สิ่งใด ขอขอบพระคุณทุกๆท,ท,ท่านที่ได้สดับรับฟังธรรมิกถาจนจบและขออนิสงผลบุญจากการได้สดับรับฟังธรรมิกถาในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกๆท,ท่านประสบแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบมีความสุขสวัสดิ์ทุกประการเทิรน